สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเนอะในหัวข้อที่ว่าเวลาที่เราเจอคำถามสัมภาษณ์งานว่าทำไมถึงมาสมัครงานตำแหน่งนี้ หรือทำไมถึงมาสมัครงานกับบริษัทของเราเนี่ยเพื่อนๆน้องๆควรจะตอบว่ายังไงดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ให้ฝนกับเอิร์ธมาแชร์ค่ะ
โอเค ได้เลยครับ ถ้าเกิดเอิร์ธโดนคำถามนี้นะครับ เอิร์ธอาจจะมองวิธีการตอบเป็น3 step เนาะอย่างที่หนึ่งก็คือเอิร์ธมองว่าบริษัทเนี่ยมีข้อดีหรือมีจุดเด่นอะไรนะครับทำความเข้าใจก่อนอย่างเช่นสมมติเอิร์ธสมัคร McKinsey ก็ดูว่า McKinsey มีข้อดีมีชื่อเสียงด้านอะไรนะครับอย่างที่สองคือเอิร์ธมองว่าตัวเอิร์ธเองเนี่ยในโปรไฟล์ปัจจุบันตอนสมัครเนี่ยมีข้อดีหรือมีจุดอะไรที่โดดเด่นทำให้ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับแล้วก็ step ที่3เนี่ยเอิร์ธก็จะเอาจุดเด่นของบริษัทแล้วก็จุดเด่นของตัวเองเนี่ยมาผสมกันเป็นเรื่องราวเป็นการ create เรื่อง storytelling ขึ้นมานะครับอย่างเช่นว่าโอเคสนใจในบริษัท McKinsey เพราะว่าเป็นหนึ่งในบริษัท consulting firm ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่มีพนักงานมากที่สุดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับณตอนนั้นณตอนที่เออสมัครเนาะแล้วตอนนี้ด้วยแล้วก็บอกว่าโอเคเออสนใจก็เพราะนี้เป็นจุดเด่นของเขาแล้วทำไมตัวเอิร์ธมันเกี่ยวข้องอะไรนะครับเพราะว่าเอิร์ธเองเนี่ยสมมติบอกมีความฝันว่าในอนาคตนะครับอยากไปทำงานบริษัทใหญ่ที่ทำงานด้าน social impact หรือว่าอยากไปเปิดบริษัทของตัวเองเป็น entrepreneur ดังนั้นเนี่ยการที่ได้ทำงานบริษัทที่มีเครือข่าย alumni ทั่วโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เอิร์ธมองหา ก็คือเป็นการเอาเรื่องของตัวเองไปผสมกับจุดดีของบริษัทนะครับหรืออีกข้อหนึ่งเอิร์ธจะพูดว่าโอเคเพราะว่าในบริษัท Top Consulting Firm Top 3 MBB เนี่ย McKinsey มีเครือข่ายและมากที่สุด แล้วก็มีการ staffing ลง project ที่เป็น global staffing ที่สุดถ้าเทียบกับ BCG หรือ Bain เราเอออยากได้ประสบการณ์ทำงานต่างประเทศ เพราะว่าเคยไปเรียนต่ออยู่ที่อิตาลีที่อเมริกาทำงานที่สิงคโปร์เราก็อยากได้ international exposure อย่างนี้ครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับหรือข้อที่3เนี่ยเอิร์ธอาจจะเป็น personal นิดนึงเอิร์ธก็ตอบว่าสนใจบริษัทนี้เนี่ยจุดเด่นของบริษัทก็คือว่าเอิร์ธ reach out ไปทำ informational interview นะครับแล้วก็ได้คุยกับคนที่ทำงานที่ McKinsey เนี่ยหลายคนมากเลยให้คำแนะนำเล่าประสบการณ์ให้เอิร์ธฟัง แปลว่าคิดว่าคนในบริษัทเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ friendly เปิดรับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่น เกี่ยวข้องกับทั้งข้อดีของบริษัท แล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวเองเพราะว่าเราโชว์ว่าเราไปขวนขวายทำการบ้านมานะครับก็มาผสมกันเป็นเรื่องว่าเออนี่คือ3-4เหตุผลที่ทำไมเราตื่นเต้นประทับใจกับบริษัทนี้มากทั้งในข้อดีของบริษัท แล้วก็สิ่งที่เราเอามาให้นะครับรวมกันเป็นเรื่องราวประมาณนี้
ก็จริงๆของฝนนะฝนมองว่าแบบจริงๆเออพูดได้ดีแล้วแหละว่ายังไงแล้วเหตุผลที่มันต้องเป็นการ combination เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ฝนสัมภาษณ์งาน candidate เข้ามาเนี่ยทุกคนอ่ะมักจะมีเหตุผลที่เหมือนกับตัดแปะตัดแปะแบบเดียวกันเช่นเราบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากสัมภาษณ์งานที่ Lazada อ๋อก็เพราะว่าเป็นแบบบริษัทอีคอมเมิร์ซอันดับต้นๆของประเทศอะไรเงี้ยหรือเอออยากไปใช้
อืม
Lazada เพราะว่าส่วนตัวก็คือเป็น user อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ใช้แอปนี้อยู่แล้วซึ่งสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าตอบแบบเนี้ยมันเหมือนกับถึงเราปิดตา ทุกคนอ่ะก็จะมาในคำตอบแบบเดียวกัน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเจาะจงอะไรเลย เพราะเราส่วนใหญ่ก็จะถาม candidate ต่อไปว่า แต่ทุกคนที่มาก็คือเป็น user ของ Lazada ทั้งหมด หรือเป็น user ของ Google ทำไมเราถึงต้องเลือกคุณ มันก็จะลิงก์ไปสู่คำถามต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะแบบฝากว่าตอบยังไงก็ได้ให้มันเป็น combination ที่ unique หรือมี personal touch ที่เป็นกับเรา การตอบว่าเฮ้ยเพราะว่ามันเป็นบริษัทอันดับหนึ่งหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องผิด หรือการตอบว่าเอ้ยเราอยากเรียนรู้ e-commerce ที่เป็นเทรนด์มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่แค่ว่าเราต้อง add on element ให้มันแบบ unique ในเป็นแบบที่เป็นของเรา หรือว่ามันต้องปิดตาแล้วเห็นว่าคำตอบเนี้ยเป็นเรา
อืม
เช่นอย่างที่เอิร์ธบอกคืออ่ะคนเยอะอันดับหนึ่งถ้าตอบแค่นี้เอิร์ธอาจจะไม่ผ่าน เพราะว่า
อืม
คำตอบเหมือนกันทุกคน แต่เอิร์ธเสริมว่าอ่ะเฮ้ยเพราะว่าเอิร์ธเองก็เหมือนมีการแบบได้ไปคุยกับคนในบริษัทด้วยนะ หรือว่ามันเชื่อมโยงกับ goal ของเรา หรือบางทีมันอาจจะมีความแบบ add personal touch อะไรเล็กๆน้อยๆนิดนึงหรือ personal story อย่างสมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเรียนรู้เรื่อง e-commerce ซึ่งทุกคนอยากเรียนรู้ เราอาจจะต้องเสริมว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอะทำงานเป็น partner กับทางนี้มาตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเรียนรู้หลังบ้านว่าทำยังไง หรือมันอาจจะเชื่อมโยงกับ career goal ของเราก็ได้นะว่าเฮ้ยอีก 5 ปีอะเราอยากจะทำธุรกิจแบบอีก 5 หรือ down the road long term เราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความรู้สำคัญที่เราอยากจะมาแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หรืออะไรต่างๆ มันก็จะได้คำตอบที่มันเจาะจงมากกว่าการที่เราเหมือนกับแค่แบบ generic ว่าอ๋อเพราะบริษัทนี้มันดีแล้วจบประมาณนี้ค่ะ
อืมใช่เราต้องทำการบ้านว่าบริษัทเนี่ยเขามีจุดแข็งอะไรเนอะที่สมมติว่าฝนบอก e-commerce แล้วทำไมเราไม่ไปสมัครบริษัทอื่น e-commerce ในประเทศไทยถูกไหมไปทำการบ้านมาแล้วเรารู้ว่านี่คือข้อดีของเขาสมมติมี2ข้อ3ข้อแล้วเราพยายามเอาประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่า personal ของเราเนี่ยไป combine กับอันนั้นให้มันไปเกิดเป็น story ขึ้นมาเนอะก็คือทำให้คนสัมภาษณ์รู้ว่าเราทำการบ้านมาแล้วรู้ว่าเรารู้จักบริษัทนี้ดีระดับหนึ่งแล้วก็เหมือนกับเข้าใจแล้วก็ buy ใน story ของเราว่าทำไมเราถึงอยากที่จะสมัครบริษัทนี้เนอะโอเควันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์แบบนี้คิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ